สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเจ๊เล็กนะครับริมอ่าวประจวบนะครับอยู่ใกล้กับสะพานสลามวิถีนะครับ เจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับก็ วันนี้เพิ่งจะจัดร้านเสร็จนะก็ลูกค้ามารุมแล้วนะฮะรุมๆเลยวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาดูเมนูก่อนวันนี้นะครับ นี่นะครับ
แม่ดูบิลที่ปัด
โอ้โหมาถึงปุ๊บ
พี่
บินเพียบเลยสวัสดีครับเจ๊เล็กสวัสดีครับ
เอกสวัสดีกันค่ะ จ้า
นะครับ นี่ วันนี้มี
ยำสามหอยก็น่าทานสี่หอยก็น่าทานเป็นเมนู
ปูจืดนะครับ ฮะวันนี้มียำสี่หอย
ถูกต้อง
นี่เมนูใหม่นะครับ
หอยตัวที่สี่เป็นหอยคลางค่ะ
หอยคลางนะครับหอยตัวที่สี่นะฮะ
เอายำสามหอย สามหอย100สี่หอย150
อ๋อ
หอยคลาง
ยำสี่หอย150 บาทนะครับ
หอยครวนหนึ่งหอยคลางสอง
เดี๋ยวขอมาอีกทีนึงขอมาอีกที
ครวนหนึ่งคลางสองร้องสาม
<laughs>
ตัวที่สี่ไม่กล้าพูดเลย
ตัวที่สี่ไม่กล้าพูดนะ ตัวที่สี่จุดๆไว้นะคิดเอานะ
น่าทานค่ะ
นี่นะครับ
มีแครงนางรมแมงภู่หอยหวาน
นี่ ครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตู้ก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นเมนูหน้าตู้ครับ
ตามสบายเลยวันนี้มาหลายช่องนะบอกไว้ก่อน
ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
มาหลายช่องจริง
แล้ววันนี้พี่โจมาไหมเนี่ย
ไม่รู้
มาเงียบๆแล้วมาไม่ยอมบอกนะ
จ้ะ
นะครับ
มีดาราในดวงใจหนูมาคนหนึ่ง
ดาราในดวงใจด้วยนะครับ นี่ก็ยังไงติดตามปักหลัก Channel นะเดี๋ยวเราปักหลัก Channel เราจะแอบถ่ายให้ดูนะว่า ดาราในดวงใจเจ๊เล็กเป็นใครนะ
ค่ะ ดาราเรียกพี่อะค่ะ
<laughs>
คุณแม่มาดูแลบินคุณแม่นะ น่ะตัวพี่ปัดอยู่ที่ใดนะลูก ไหนอะ
เอายำไข่แมงดาหนึ่งค่ะ เอาแมงดาไม่มี ไม่แมงดาไม่มี
แมงดาไม่ได้มาจริงๆค่ะ ลูกค้าจ๋ามีแค่ในเมนูเลยค่ะ ปกติไม่ขาดง่ายหรอกค่ะ ปลาเงี้ยนมีจ้ะ แม่รับทราบสิลูก
นี่วันนี้เจ๊เล็กเปิดสี่ครกเหมือนเดิมนะครับนี่
ไหนคุณโอเล่
กินไหมพี่ยาตำยำตัวเนี้ย
ของ คุณโอเล่เปลี่ยน เอาใช่บ้านคุณโอเล่ที่ทานเมื่อวานไหมคะหรือว่าโอเล่ใหม่โอเคอันนั้นนั่งรถไฟสวัสดีค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะมีลูกค้าสั่งแล้วนะครับนี่ยำสี่หอยยำสามหอยนะครับมีบินมาแล้วนะครับ
เนี่ย สี่หอยอยู่นู่น
นี่สี่หอยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเจ๊เล็กทำบินนี้ยังใช่ไหม
ระวังเลอะนะหนูบอกไว้ก่อน
ได้ครับไม่มีปัญหาผมคืนนี้นอนนี่อยู่แล้วครับ
เห็นไหมเนี่ยวันนี้ขนมา4 ใบแล้วเนี่ย
<laughs> สี่ครกวันนี้สี่ครก
ใครสั่งได้ส่งบิลให้ลูกสาวหนูได้เป็นดีนะคะหนูแนะนำเลยนะ มีเสือให้นั่งนะจ๊ะ ให้นั่งช่วยเก็บให้นิดเดียวแหละ
นี่อันนี้ลูกค้าก็มาเลือกเมนูหน้าร้านนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีเมนูในดวงใจนะครับก็
เสืออันนี้ของจองมีเนี่ยค่ะ 2 ผืนเนี่ย
มาเลือกหน้าร้านได้นะครับ
น่าดูแลคุณโอเล่หน่อยดิลูก คุณโอเล่เอากี่ผืนนะดูหน่อย จ้ะ อันนี้นะคะลูกค้ามาสั่งบิลแล้วจองไว้2 ผืน จ้ะ พี่เอกตามสบายก่อนนะคะ
ครับ ได้ครับ
ของใครอ่ะ เพิ่งสั่ง ไม่กี่คิวแล้วจ้ะเนี่ยเท่าที่เห็นนั่นเลยจ้า รอเป็นดีเลยค่ะ
ก็วันนี้มีเมนู แนะนำเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะฮะก็จะเป็นยำสี่หอยนะครับ
จ้า
นะครับก็เช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาทานยำที่ร้านเจ๊เล็กนะครับก็ด้านหลังนะครับจะเป็นร่มไม้นะริมอ่าวประจวบนะครับก็สามารถปูเสื่อนั่งทานได้ทางร้านเจ๊เล็กมีเสื่อให้นั่งทานได้นะครับ นี่อย่างที่ ลูกค้ากำลังปูเสื่อนะมันจะมีที่เจคอยบริการอยู่นะฮะตอนนี้ นะครับ
จ้าเป็นยำเป็นตำได้หมดแล้วจ้ะ ปูจืดจ้ะปูสะแหมจ้า ในเมนูเราจะเขียนว่าปูจืด
แล้วก็เอาตำกุ้งสด
รู้ไหมเนี่ยหนูทำงานของหนูยังไงหนูอ้วนของหนูนะ
ครับ
ใครมองไม่รู้หรอกหนูรู้
<laughs> อันนี้เจ๊เล็กบอกเจ๊เล็กอ้วนแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วน้องบัวเรียกอะไรครับ
อืดนะ คุณบัวอืด ไม่ได้หอบอะไรมาฝากพี่เอกเชื่อไหมวันนี้เตรียมของแบบว่าไม่ยอมเสร็จน่ะ
<laughs> ครับ อ๋อครับไม่เป็นไรครับผมมาถ่ายเจ๊เล็กผมก็ดีใจแล้วนะครับ
จ้า น้อยหนาคุณปัดมาหรือยังลูก
มีอย่างนี้นี่ไง
ป้ายอันนี้คู่ เนี่ยคุณปัดล้อเลียนนะ ไม่เพราะว่าแม่คุยแล้วว่ามีใส่ถ้วย หนึ่งที่เท่านั้นเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้รวมทะเลค่ะปลา
อันนี้รวมทะเลนะครับ
รวมทะเลสุกปลาร้า
รวมทะเลสุกปลาร้านะครับ
ได้ปูม้าหอยแครงกุ้งสุกนะคะ
โอ้โหได้หลายอย่างเลยนะครับ 100 บาทนะครับ
100 เดียวจ้า ดูแลอันนี้ยำสี่หอยนะ
อันนี้ยำสี่หอยนี่มาแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ใส่ถ้วยเสียดายด้วย
เสียดายจังแต่ไม่เป็นไรเราดูในครกได้นะครับ
จ้ะเดี๋ยวจะเติมน้ำยำให้สะใจ คุณโอเล่สักครู่เดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรีบต่อให้เลย อะไรอะลูกจ๋า
สำหรับโครงนี้เป็นยำสี่หอยนะครับ
คุณปัดเนี่ยเหลือครกเดียว
เป็นเมนูใหม่นะครับ สี่หอย150 บาทนะครับ
เนี่ย
นี่ผมไปดูข้างหน้าก่อน
พี่เอก
ครับ
มีนางรม
นี่มีนางรมมีแครงนะครับ
มีแครง มีหอยหวาน
มีหอยหวาน
นะคะ
นี่3หอยแล้วนะครับ
แล้วก็หอยแมงภู่ไปอยู่ว่านู่นวันนี้ไม่ได้เอาใส่ตู้เยอะอยู่นี่
แล้วก็หอยแมลงภู่ <laughs> หอยแมลงภู่อยู่ข้างหลังร้านนะครับนี่นะ
ยำสี่หอย 150 ค่ะ
นี่ ยำสี่หอย150 บาทนี่หอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่พี่มีหอยแครงหอยนางรมหอยแมงภู่แล้วก็หอยหวานค่ะ150
โอ้
คลางหนึ่ง
แม่ไปพูดให้ลูกค้าเชื่อ
<laughs>
หนึ่งคลางสองครวนสามร้องสี่อะไรไม่รู้ ลูกค้า
เดี๋ยวหอยตัวที่สี่เดี๋ยวออกรายการไม่ได้นะ
แต่ลูกค้าหนูถ้าทานที่นี่นะสุดยอดหนูมีถาดจับให้ เอาเถอะนะ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยน่าทานมาก ถ้าว่าสี่หอยกับหมึกไข่250ก็ไม่เสียดายตังค์ ขายแบบไม่คิดถึงกัน
นี่ขายแบบให้หลงรักกันเลยนะครับ
จ้ะ เพราะเรามีหอยหวานรู้ไหมคะเราจะมีอะไรเป็นพิเศษให้ลูกค้า ไม้จิ้มหอย
ไม้จิ้มหอย <laughs> มีไม้จิ้มหอยให้ด้วย
อะไรลูก
นี่นะครับไปแล้วนะครับ ยำสี่หอยนะครับ
ต้องยักไว้เผื่อนคุณเมามากับงานเข้าอะสิลูก อันนี้เอาไม้ให้ลูกค้าได้ใส่ อันนั้นแหละค่ะ4หอยเนี่ย ได้
นี่นะครับไปแล้วนะครับยำสี่หอยนะครับเมื่อกี้
เรียบร้อยคุณปัดนะคิดเงินเลยนะ น้องแนทมาเมื่อไหร่เนี่ยลูก โอเค เดี๋ยวนะตัวคุณโอเล่มาแล้วเผ็ดน้อยผลไม้ไข่แดงพิเศษ อ๋อทานที่ร้านนะคะคุณป้าโชคดีนะคะสวัสดีค่ะจ๋า จ้า กุ้งสดแล้วของคุณปัดเอาคุณโอเล่เอาเสือไปยัง โอเค ที่ไหนอะจ๊ะ ได้อะไรก็ได้ระวังโจรขโมยเถอะ <laughs> ไม่มีโจรเดี๋ยวลูกค้าไม่รู้ว่ามีเจ้าของลูกค้าหยิบไป โอเค เห็นแล้วทั้งหมดนะคะ จ้ะ คุณหมิง คุณหมิวคุณซัน คุณแม่อ๋อ มันยังไม่เยอะ คุณเจน เอาไว้ข้างบนนี้ก่อนนะคุณเจนกับพี่อ้อยเหรอลูก ไหนอะลูก ใครอะจะดูแลลูกค้าแล้ว
นี่นะครับอันนี้เป็นสูตรน้ำยำเงินล้านนะครับนี่นะครับเมนูนี้นะ
จ้ะ แตกต่างกันยำหลายครกไม่ได้อะพอมันแตกต่างกันเห็นไหม ไข่แดง ได้สิทำไมจะยำหลายครกไม่ได้ ว่าเลย แดงไข่แดง แลจ้ะ ไข่แดง เดี๋ยวนี้เขาใช้ของใหม่แล้วนะน่ะรู้จักน้อยจัง
ครับ
เขานี่
<laughs> ฮะ อะไรนะ
นะเขามีใช้โทรศัพท์ไปนี่ได้ลูกการเพลงได้
อ๋อ ฮะ
เขาซื้อมาใหม่ เจ๊ค่ะอยู่นาไม่คุยแล้ว
โทรศัพท์อะไรนะ อันเพลง อ๋อมันจัดอันนี้ได้มันแบบเสียงมันจะเบาลง แต่เมื่อวานก็โดนคลิปแรกเคยลงไป <laughs> เอามาแก้แล้ว <laughs> ลงไปเสร็จปุ๊บมาดูตอนเช้าเอ้าโดนลิขสิทธิ์
พี่เชื่อไหมเมื่อเช้าหนูเห็นพี่ลงคลิปอ่ะ
ครับ ครับ
หนูจะดูหนูไม่มีเวลาดูหนูงานเยอะเลย แต่หนูว่าจะดู
คลิปเมื่อเช้าเป็นคลิปที่ผมแก้แต่ผมลงกลางคืนแล้วก็โดนลิขสิทธิ์ไป
เนี่ยมาถ่ายกุ้งหนูให้น่าทาน
แต่ว่า คนดูที่เขาดูอ่ะเขาบอกไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยนะสักนิดเดียวก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหนูก็ไม่ได้ยินค่ะ
แต่ว่า YouTube แบบความถี่เขาจับได้มั้ง
อือหือ
ผมก็นั่งหามันท่อนไหนว่ามีเพลงก็ไม่มี
อือหือจ้ะแต่อันนี้ก็คือยังถ่ายอยู่นะคะ
ครับ
โอเค มีอะไรเพิ่มเติมบอกนะคะ มาระ
ครับ
จ้ะ นางภาคเพิดมาดูแลเลยจะเอาใจลูกค้าแล้วลูก โอ้โห
โอ้เมนูนี้
มันก็โดนไปแล้วหนึ่งนะ
นี่ใส่ถาดด้วยนะครับเมนูนี้นะครับ
อันนี้ไม่ใช่แบบคุณโจร้อยเดียวก็เสียวได้นะ อันนี้ร้อยเดียวให้เลี้ยวกลับ
<laughs> นี่ร้อยเดียวให้เลี้ยวกลับนะครับนี่เมนูนี้
บ้านคุณโอเล่ขับไม่ขับนะลูกหนูกับพี่เอกขับ
<laughs>
ดูแลเดี๋ยวเสิร์ฟให้หาหอมเจียวไว้ข้างโดนหล่นนะลูก
นี่นะครับเมนู ร้อยเดียวให้เลี้ยวกลับนะครับ
ผลไม้
นี่โอ้สีสันยำถาดน่าทานเลยนะครับ
นี่ผลไม้ เปิดแล้วค่ะ
นี่เป็นผลไม้รวมนะครับ
จ้ะ
วันนี้ผลไม้รวมประมาณ10กว่าอย่างเหมือนเดิมนะครับ
พี่เอกโกหกค่ะ ไม่เยอะ
<laughs> นึกไม่ออก
แม่ค้าก็หยุดกัน ได้มาไม่เยอะ
<laughs> นี่วันนี้มีชมพู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ลูกจ๋าหอมเจียวไว้ข้างลูก อยากจะรีบมีร้านใจจะขาดให้ลูกค้าไปนั่งร้านนะ
นี่นะครับเจ๊เล็กอยากเปิดร้านนะ
แต่นะเปิดส่งไม่ได้ ต้องหาเด็กช่วยดีๆก่อน
ครับ นี่ไงเดี๋ยวมีอีก 2-3 คนนี่เดี๋ยวมาย้ายมาอยู่นี่
อนาคตน่ะมีแน่ค่ะ
นี่อนาคตติดตามนะครับเดี๋ยวถ้าเจ๊เล็กเปิดปุ๊บวันแรกเลยผมจะมาถ่าย
ค่ะ
เปิดร้านเจ๊เล็กนะครับ
เอาหน่าผลไม้ กุ้งสด
นี่ อันนี้เป็น
ยำกุ้งสดค่ะ
ยำกุ้งสดนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสั่งอะไรไปยังคะ โอเค เดินยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เชือกพาดคอนะ เนี่ย70 บาทพี่
นี่70 บาทนะครับเมนูนี้นะ ยำกุ้งสดนะครับ
แมงไข่แดงกรอบ โอเค นะที่มือแม่เนี่ยโรยประกอบด้วยนะ หอยแครงไข่แดงเนี่ยจะ70 บาทค่ะ
หอยแครงไข่แดง70 บาทโรยประกอบ
โรยประกอบอีก 10 เป็น8
80บาทนะครับเพิ่มประกอบนะครับ
จ้า จ้า ดูแล เหลือครกเดียวเสร็จแล้วเนี่ยมี4ครกมันดีอย่างเงี้ย
นี่นะครับยำ4ครกนะครับ
ตำไทยกุ้งสุก สักครู่นะคะลูกค้าทุกท่าน เอาอะไรลูก
มีดปอกมะม่วง
ต้องดูด้วยแม่ใช้เล่มไหนดูไปเลย
ไปเก็บมะม่วงที่รีสอร์ทมา
อ๋อโอเค สักครู่นะคะ
นี่วันนี้เจ๊เล็กเตรียมเมนูมาเพียบเลยนะครับนี่
มะม่อ
นะเพิ่มโต๊ะหลังร้านด้วยนะนี่โอ้ของเพียบนะครับ มีทั้ง ปูสุก
เสร็จแล้วลูกนะสุดท้ายนะดูแลเอา
นะครับ หอยแมลงภู่ อันนี้เป็น ตำกุ้งสุกนะครับ
100 100โอเค ข้าวเหนียวขนมจีนเอาไหมคะ จ้า บวกไปอีก20 บาทลูกน้อยนา
ตัวละ100ค่ะพี่3 ตัว250จ้ะ
นี่นะครับใส่ถาดอีกแล้วนะครับนี่
ส้มตำไทยกุ้งสุกค่ะพี่เอก 100เดียว
ต้มไทยกุ้งสุก100 บาทนะครับ ได้กุ้งแบบเน้นๆเลยนะครับนี่ให้ดูกุ้งก่อน100 บาทนะครับ
ได้จะขอบพระคุณนะคะ
อันนี้ถ้าไปกินร้านอื่นได้ไม่กี่ตัวนะของเจ๊เล็กนี้ให้แบบ หลงรักกันเลยทีเดียวนะครับ
เอ้ยปากหวาน
<laughs>
จ้าดูแล
หนูมากับยูทูบนี่เห็นเจ๊เล็กตัวจริง
ครับ
คุณหมีนะคะ
แต่หนูส่งไลน์หาพี่โจจะถามว่าเจ๊เล็กเขาขายอยู่ไหนนี่หนูเหมารถมานะนี่
อ๋อเหมา
มา
100
รถมา
จากน่านเลยมาจาก
200 300
เหมามาจากน่านเลย
ไม่รู้
15 17ถูกต้อง
นะครับ โดยปกติเจ๊เล็กขายทุกวันนะครับก็จะมีวันพฤหัส นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขนมจีนนะจะเส้นหน้าทาน